โหรบุศรินทร์เคยทำนายก่อนกาโตะสึกแบบนี้แม่นมาก คำทำนายของอาจารย์บุศรินทร์เผยว่าจากสถิติดวงเมือง ถ้าดาวพฤหัสโคจรเข้าไปในเรือนวินาศของดวงเมือง วงเล็บราศีมีน มีแนวโน้มว่าพระสงฆ์ที่มีชื่อเสียงจะมรณภาพอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง รูป หรือถ้าไม่มรณภาพ พระสงฆ์ก็เสียไปเพราะปาราชิก ทั้งนี้ปาราชิกเป็นชื่ออาบัติหนักที่สุดในพระวินัย เมื่อภิกษุล่วงละเมิดแม้เพียงข้อใดข้อหนึ่ง ต้องขาดจากความเป็นภิกษุทันที บวชเป็นภิกษุอีกไม่ได้ มีสี่ข้อคือ หนึ่ง เสพเมถุน สอง ลักทรัพย์ สาม ฆ่ามนุษย์ สี่ อวดอุตริมนุสธรรม ซึ่งคำทำนายดังกล่าวของอาจารย์บุศรินทร์ได้สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรณีของนายพงศกรจันแก้ว หรืออดีตพระกาโตะ อดีตรักษาการเจ้าอาวาสวัดเพ็ญชาติ อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งถูกโยงเอี่ยวข่าวเช้าของพระนักเทศน์ชื่อดังเสพเมถุน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับหญิงสาวรายหนึ่ง ในช่วงแรกอดีตพระกาโตะออกมาปฏิเสธ และได้หายตัวไป ก่อนที่จะตัดสินใจสึกเพื่อยุติอุปสรรค แต่ในที่สุดอดีตพระกาโตะก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่าได้มีความสัมพันธ์กับสีกาชื่อตองจริง ในขณะที่ยังอยู่ในเพศบรรพชิต จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ